มื้อนี้บรรยากาศดี อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแหน่จักหน่อยแล้ว สาวน้อยกะได้โอกาสก่อนที่สิเดินทางไปออฟฟิศส่วนตัว สาวน้อยกะแวะนาอาวจักหน่อยเนาะ เพราะว่าสิไปตักเอาฝุ่นขี้ควายอยู่ในไฮ่นาของเพิ่น เอาไปใส่พืชผักสวนครัวของเฮาอยู่บ้านนาจ้า เพราะว่าอาวเพิ่นเลี้ยงควายเนาะ เพิ่นมีควายสามสี่โตพุ้นละ มีแต่โตใหญ่ๆ สาวน้อยกะเลยสิมาขอตักเอาขี้ฝุ่นขี้ควายนำเพิ่นไปใส่ต้นไม้ใบหญ้าในนาของเฮาจ้า
ทักทายสบายดีเมิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้พบพ้อสาวน้อยกะอยู่บ้านนา แต่เป็นบ้านนาของอาวเด้อมื้อนี้นะ เพราะว่าก่อนสิเมือออฟฟิศส่วนตัวของเจ้าของ มื้อนี้สาวน้อยก็ได้มาแวะ ว่าสิมาตักเอาฝุ่นขี้ควายเนาะ ขี้ควายแห้งตามเดิ่นไฮ่นานี่ล่ะจ้า นี่ โตนำฝุ่น <laughs> สาวน้อยสิมาตักเอาฝุ่นขี้ควายไปใส่พืชผักอยู่บ้านนาเฮาซะก่อน อันนี้เป็นควายเป็นที่ของอาวเด้อ ที่สาวน้อยเคยมาเอาเรื่อยๆ เนาะ นี่เพิ่นก็สิมีสาย อันนี้เป็น เห็นอยู่บ่ ลวด อันนี้เป็นลวดไฟฟ้านี่กันควายออก ดังแต๊บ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 อยู่นี่เลย เดี๋ยวสาวน้อยกะสิทำการปิดไฟซะก่อนเนาะ เพื่อสิได้เอารถเข้ามาเอาฝุ่นได้ ไป โอเค ตอนนี้เริ่มเลย เพราะว่าสวยแล้ว มื้อนี้ก็แดดฮ้อนคือเก่า แดดฮ้อนอยู่แต่ว่าฮักลมเย็น <laughs> สาวน้อยสิขึ้นปิดไฟซะก่อนเด้อ นี่มีเจ้าบ้านนำเด้อ นี่เจ้าบ้าน อุ๊ย ตื่น <laughs> นี่เหมียวเหมียว อันนี้ก็เฟียวเหมียวเฝ้านา อันนี้ก็เด้ อาวเพิ่นเฮ็ดอันไฟไว้ตรงนี้ เฮ็ดลวดดักเพื่อบ่ให้ควายออกเนาะ สาวน้อยก็ต้องขึ้นปิดไฟซะก่อน อึ๊บ สาวน้อยว่าสิมาสับสวิตช์ไฟ ไฟให้มันดับเนาะ แต่ว่ากะสาวน้อยคิดว่าอย่าเพิ่งดับดีกว่า เพราะว่าควายอาวเพิ่นมาอยู่ตรงนี้เต็มเลย เดี๋ยวย้านมันลักออกตอนที่สาวน้อยไปตักเอาขี้ควายเนาะ เฮาก็สิไปตักเอาขี้ควายซะก่อน <laughs> มันแล้วจั่งค่อยสิมาดับไฟเอารถเข้ามาไปเอาเนาะ ไปยกเอากระสอบฝุ่นเนาะ ย้านควายเพิ่นออก เพราะว่าควายอาวอยู่นี่เต็มเลย เดี๋ยวตอนนี้เราเตรียมเอาเครื่องมือเอากระสอบซะก่อนเนาะ เพราะว่าสิไปตักเอาขี้ควายอยู่ในเดิ่นพุ้นจ้า เอากระสอบไปใส่ก่อน มันตักแล้วเรียบร้อย สาวน้อยจั่งสิเอารถเข้าไปเอา เพราะว่าควายอยู่ตรงนี้ ย้านมันออก มันสิได้ไล่ควายเพิ่นละยากได้เนาะบัดนี้ <laughs> ควายลืมปิดรถแบตรถ อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวไปหาเอาส่วนของอาก่อน ส่วนอยู่ไสน้อบัดเนี่ย โอ้ย จะย้านหยังข้อยเด้ มึงเฮ็ดหยัง สิมาเอาขี้ควาย สาวน้อยสิเลือกตักเอาแต่กองที่มันแห้งๆ แบบนี้นะจ้า แบบนี้เลย เพราะว่าอันนั้นก็สิเอาอยู่แบบเปียกๆ แต่ว่าสิเอาไปตากให้มันแห้งซะก่อนจ้า โอเค เรียบร้อยแล้ว ตักแล้วได้สี่สอบ ที่จริงเอามาห้าสอบ แต่ว่าสอบหนึ่งขาดเนาะ ใช้บ่ได้ ก็เลยได้สี่สอบ เดี๋ยวบัดนี้สาวน้อยสิไปถอยเอารถสามล้อมาใส่ เพราะว่าสิแบกขึ้นไปฮอดพุ้นก็คือสิบ่ไหว เดี๋ยวสาวน้อยไปเอาสามล้อก่อนจ้า อย่างโหด อย่างโหด โอ้ย ไปได้อยู่บ่สี่สอบบัดนี้ เอาเชือกก่อน เดี๋ยวเฮาขึ้นปิดสวิตช์ไฟซะก่อนจ้า เพราะว่าเมื่อกี้สาวน้อยเปิดไฟ อันนี้เฮาต้องปิดไฟซะก่อนจึงเอาออกได้เด้อ <laughs> แล้วไฟสิดูด เดี๋ยวดับไฟซะก่อน เดี๋ยวเปิดไฟซะก่อน ไปทุกคน ตอนนี้ฝุ่นเฮาก็ได้โอเคเรียบร้อยแล้ว เฮาสิเดินทางไปสู่ออฟฟิศส่วนตัวของเฮาจ้า บัดนี้ไปเลย เหมียว พ่อ ว้าย <laughs> ทางนี้บ่าวงมสาวเพิ่นมา เพิ่นมาท่าแล้วเพิ่นมาเฮ็ดอันบ่อกบเพิ่น เหมียว หิวได้นี่เนาะ หิวได้นี่เนาะ แมว แมวน้อยเฝ้าสวน กินข้าวมาหรือยัง เออ โอ้ว คือบ่หาแนวกินมานำแน่ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็เพิ่นมาอัปเดต
คลองใส่ไก่อ้อม
เออ อัปเดตบ่อกบเฮา เฮ็ดคลองใส่ไก่อ้อมนำบ่
เฮ็ดคลองใส่ไก่อ้อม แล้วก็สิเอาปลามาใส่นำ เอากบนำ เอาปลา
โอ้
ปลานิล ปลาทับทิมแนวนี้ พวกมันบ่กิน สัตว์อะนะ
เออ โอ้ ต้องทับทิมต้องได้เฮ็ดเลิกจักหน่อยละมั้งเฮ้ย ได้เฮ็ดเลิกส่ำใด
อ้อม เฮ็ดอ้อมไปจังซี่แหละ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นหนองน้อยๆ
เออ
ไปเลี้ยงกบ บ่ เฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ แล้วได้ปล่อยปลานำเลย
ปล่อยปลานำ แล้วตรงนี้เอากบซะนี่บ่
ฮะ
กบก็ปล่อยให้มันอยู่ในนี่นะบ่
อยู่ในนี่หมดเลย
โอ้ กบปล่อยอยู่ในนี่ให้ในหมดเลย แล้วก็สิเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่น้อยไว้นี่ เอาปลามาปล่อยนำ
ใหญ่คือทางนอก คลองใส่ไก่ เฮ็ดน้อยๆ พอดี อันไอ้กบอยู่กับปลา
ไอเดียเพิ่น
วังเล็ก วัง 50 เซนเนี่ย เลิกก็ได้
50 เซน
50
โอ้ เซน สิบนอันตื้นโพดบ่
หรือเมตร
เมตรโลดแล้ว
เมตร ลอง
เออ เมตร แต่ว่าอันมันก็สิบ่ได้กว้างปานใด
เบิ่งอันแฮง เบิ่งว่าสิได้บ่เมตรนะ
โอ้ย ดินทรายกระเดาะ
ข้าวก็ได้กินอยู่มื้อนี้
<laughs> ข้าวก็บ่เอามากินได้เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย สาวน้อยมาฮอดนาแล้ว บ่าวงมซาวก็มาเฮ็ดอันนี้ท่า ถามว่ากินข้าวมาหรือยัง เพิ่นยังบ่ได้กิน โอ้ย มานำหลังก็สิเอาแนวกินมานำก็บ่ ไป โอเค เดี๋ยวเราเอาแนวกินให้อันแมวน้อยสีทองซะก่อน เพราะว่าเพิ่นฮ้องแมวแมว เพิ่นหิวแล้ว แล้วเราจะค่อยสิเอากระสอบฝุ่นลง จังสิหากินข้าวซะนะ สิเอาหยังมากินล่ะบัดนี้นะ <laughs> เมียวเมียวเมียว เดี๋ยวเอาข้าวให้กินก่อน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยแลงๆ เฮาจั่งสิใส่ ตอนนี้บ่าวงมซาวเพิ่นก็หิวข้าว สาวน้อยบ่จักว่าสิตามมาเนาะ บ่นึกว่าเพิ่นสิมากินข้าวนำ สาวน้อยก็เอาแต่ไวๆ แล้วมา บัดนี้ก็สิต้มไวๆ สู่เพิ่นกินแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปเก็บเอาผักสลัดกับผักสะนาลีไปใส่เนาะ เอาสิต้มไวๆ ใส่ผักสลัดมื้อนี้ โอ้ย แต่ว่า โอ้ เศรษฐีวินสัน อันนี้ ต้นไม้สาวน้อยสิเอามาปลูกใส่สวนเฮา งาม เดี๋ยวไปเก็บผักสลัดก่อนจ้า นี่ เอาสิลิเอาแบบนี้เลย ลิเอาแต่ใบมัน ไปใส่พอให้มันหอมจ้าเนี่ย ผักสะนาลี <laughs> ก็คือผักตั้งสายนั่นแหละเนาะ บ้านสาวน้อยเอิ้นผักสะนาลี ไปใส่จักหน่อยพอมันหอม ไป โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดังไฟต้มกันเลยจ้า กินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปหาใส่ฝุ่นก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ บ่าวงมซาวก็อิ่มแล้วก็ไปเฮ็ดบ่อกบต่อ สาวน้อยก็สิไปใส่ฝุ่นผัก ฝุ่นที่เฮาเอามาแล้วเนาะ ใส่จักหน้อยก่อน เพราะว่าจักหน้อยสิฮอดยามสาวต้นหอมเลิกโรงเรียนละ เดี๋ยวสาวน้อยสิได้ออกไปลัดเพิ่น เตรียมเครื่องมือให้พร้อม ไป เฮาสิใส่ผักหอมบัวซะก่อนเนาะ เพราะว่าแต่ปลูกมาทันได้ใส่เลย <laughs> ก่อนสิใส่กะสาวน้อยกะสิพรวนดินให้เพิ่นซะก่อนเด้อ โอเค มื้อนี้สาวน้อยก็ใส่ไปส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าฮอดเวลาสาวต้นหอมเลิกโรงเรียนแล้ว สาวน้อยก็ต้องไปลัดเพิ่นซะก่อน สำหรับคลิปนี้สาวน้อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเฮ็ดคลิปต่อไป เป็นกำลังใจให้สาวน้อยในการเฮ็ดสวนเด้อ สำหรับคลิปนี้ <laughs> สำบายดี พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย